สวัสดีครับ ผมนายณัฐนนท์ น้อยฤทธิ์ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ ITPEC เมษาและตุลา เอ เอ็ม สองพันสิบสาม รหัส หกศูนย์สามสามสองสองหกศูนย์หนึ่งศูนย์หก สอง ECP สี่ คิว จุดประสงค์ในการตรวจสอบกระบวนการดำเนินการของโปรแกรมตามลำดับเวลา ข้อใดต่อไปนี้ที่ใช้เครื่องมือดีบักแบบไดนามิกที่บันทึกเนื้อหาของหน่วยความจำและการลงทะเบียนรวมไปถึงลำดับการทำงานของคำสั่งโปรแกรม คำตอบคือข้อ D Tracer ระบบ Tracer ได้รับการพัฒนาเพื่อจัดทำเอกสารติดตามและควบคุมกำหนดสำหรับโครงการที่ไม่ว่าจะมีขนาดใดก็ตาม เป็นระบบฐานข้อมูลแบบคอมพิวเตอร์ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับแผนผังความต้องการโครงการที่ยืดหยุ่นจึงแบ่งเป็นพาร์ทิชันตามระดับ ข้อใดต่อไปนี้เป็นคำอธิบายเหมาะสมของ ดีแรม คำตอบคือข้อ B จะเป็นหน่วยความจำหลัก และเป็นการแสดงบิตหนึ่งขึ้นอยู่กับตัวเก็บประจุถูกประจุหรือไม่ ข้อใดต่อไปนี้เป็นลอจิกที่เปรียบเทียบกับวงจรลอจิกที่แสดงตามรูปด้านล่าง คำตอบคือข้อ B NAND ตัวที่หนึ่งจะเป็น A bar B bar ต่อมาจะเป็นการบวกกัน ข้างบนจะเป็น A bar bar B bar ส่วนข้างล่างจะเป็น A bar B bar bar สิ้นสุดคือ A B bar bar ในเครือข่าย ที ซี พี สแลช ไอ พี โดยที่ใช้อยู่ ไอ พี ข้อใดต่อไปนี้เป็นที่อยู่ ไอ พี ที่มีประสิทธิภาพที่สามารถจัดสรรให้กับอุปกรณ์เครือข่ายได้ คำตอบคือข้อ C สองศูนย์สามจุดหนึ่งหกสี่จุดหนึ่งห้าจุดเก้า สแลช สองแปด ไอ พี address เริ่มตั้งแต่ หนึ่งเก้าสองจุดศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ ถึง สองสองสามจุดสองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้าห้า จะมีจำนวนเครือข่ายขนาด สอง เอ็ม เน็ตเวิร์ก และเครือข่ายลูกในแต่ละเครือข่ายมีประมาณ สองร้อยห้าสิบสี่ เครื่อง อยู่ในคลาส ซี ในรูปด้านล่างแสดงแผนภาพการเปลี่ยนสถานะของหุ่นยนต์ ข้อใดต่อไปนี้เป็นบิตสตริงที่ออโตเมชันที่อยู่สถานะยอมรับหรือสุดท้าย หลังจากการอ่านบิตสตริงทั้งหมด ที่วงกลมคู่ที่มีเครื่องหมาย คิว สาม จะแสดงสถานะยอมรับ คำตอบคือข้อ ซี หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง เนื่องจากข้อ เอ จะจบที่ คิว สอง ข้อ บี จะจบที่ คิว สอง และข้อ ดี จะจบที่ คิว สาม เพราะฉะนั้นแล้วจึงตอบข้อ ซี เพราะว่าข้อ ซี จะจบที่ คิว สาม ข้อใดต่อไปนี้เป็นแนวทางที่เหมาะสมในการดำเนินการของโปรเซสเซอร์เมื่อเกิดการขัดจังหวะ หนึ่ง การบันทึกการลงทะเบียนโปรแกรม สอง การเปลี่ยนจากโหมดผู้ใช้เป็นโหมดสิทธิ สาม การกำหนดที่อยู่เริ่มต้นในรูทีนการประมวลผลขัดจังหวะ สี่ การดำเนินการของรูทีนในการประมวลผลขัดจังหวะ คำตอบคือ ข้อ ซี ตามลำดับ สอง หนึ่ง สาม และก็ สี่ ข้อใดต่อไปนี้เป็นคุณสมบัติที่เหมาะสมของระบบที่ใช้งานโดยใช้งานกำหนดค่าของระบบไคลเอนต์เซิร์ฟเวอร์ระดับ สาม คำตอบคือข้อ เอ ขบวนการทางธุรกิจจะดำเนินในการฝั่งเซิร์ฟเวอร์ที่ซอฟต์แวร์ไคลเอนต์จะแสดงผลหน้าจอตามการเข้ารหัส เอช ที เอ็ม ไอ ในรูปแบบการกำหนด address ไอ พี วี สี่ แบบดั้งเดิม ข้อใดต่อไปนี้เป็นช่วง ไอ พี ส่วนตัวที่สงวนไว้สำหรับคลาส บี คำตอบคือข้อ ซี หนึ่งเจ็ดสองจุดหนึ่งหกศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ to หนึ่งเจ็ดสองจุดหนึ่งสาม ขออภัยครับ หนึ่งเจ็ดสองจุดสามหนึ่งจุดสองห้าห้าจุดสองห้า ความหมายของ Class B คือ Class B หมายเลข ไอ พี address ตั้งแต่ หนึ่งสองแปดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าหนึ่งจุดสองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้าห้า จะมีเครือข่ายขนาด หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบสี่ network และจำนวนเครื่องลูกข่ายในเครือข่ายจะได้ หกหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบหก เครื่อง ข้อใดต่อไปนี้เป็นวิธีที่เหมาะสมที่สุดในการพิจารณาว่าเปิดใช้งานหรือปิดใช้งานการสื่อสารที่สามารถทำได้โดยใช้กลไก เอ อาร์ พี สำหรับ พี ซี ที่ต้องการสื่อสาร คำตอบคือข้อ เอ การตรวจสอบที่อยู่ แมค ของ พี ซี ที่อนุญาตการสื่อสารเฉพาะเมื่อที่อยู่ แมค ได้รับการลงทะเบียนล่วงหน้า ข้อใดต่อไปนี้เป็นการผสมผสานที่เหมาะสมของคุณลักษณะของ เอส แรม เมื่อเปรียบเทียบกับ ดี แรม คำตอบคือข้อ ซี ดีกรีจะเป็น Lower ส่วน Access Speed จะเป็น Faster User จะเป็น Cache Memory ส่วน Circuit จะเป็นแบบ Flip Flop ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ